สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับแบงก์ก็จะกลับมาพูดถึงเกี่ยวกับ dinosaur กินเนื้อขนาดกลางชนิดหนึ่ง ซึ่งได้มีเพื่อนคนหนึ่งได้ขอไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปเก่าๆของแบงค์นะครับ นีโอเวเนเตอร์ มีความหมายว่านักล่าหน้าใหม่ หรือนักล่าตัวใหม่ เป็น dinosaur กินเนื้อขนาดกลางที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอะโลซอรัสจากยุคจูราสสิกตอนปลายที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่สำหรับเจ้า นีโอเวเนเตอร์นั้น มีขนาดที่เล็กกว่า โดยมีความยาวโดยประมาณ 7.6 ถึง 10 เมตร และมีน้ำหนักโดยประมาณ 1-2 ตัน จัดอยู่ในกลุ่มเทอโรพอด จัดอยู่ในวง นีโอเวเนเตอริด ถูกค้นพบในทวีปยุโรปในประเทศอังกฤษ เมื่อดูจากรูปร่างของมันจะสังเกตได้ว่า ส่วนกะโหลกที่ยาวและแคบนั้นมีสันหงอนขึ้นอยู่เหนือดวงตาทั้งสองข้าง ร่างกายค่อนข้างกำยำแข็งแรง ขาหน้าค่อนข้างยาว แต่มีน้ำหนักเบาและดูปราดเปรียว ทำให้มันเป็นหนึ่งในนักล่าที่ดูน่ากลัวมากจากทวีปยุโรปในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับ และในคลิปวิดีโอต่อไปแบงค์จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ dinosaur ตัวไหน ก็รอติดตามนะครับ หรือถ้าใครอยากจะทราบประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับ dinosaur ตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ไว้เดี๋ยวแบงค์จะกลับมาอ่านนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แบงค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอสวัสดีครับ